ข้อสุดท้ายแล้ว ให้มาทดลองร้องเพลงที่ร้าน 3 วัน เคยไหมคะ
เคยวันเดียวครับพี่
เคยวันเดียว
ส่วนใหญ่วันเดียวเลยครับ ไม่ค่อยมี3วัน
<chuckles> แต่ไม่ได้ค่าจ้าง เพราะเขาบอกว่ามันก็แค่ทดลองงานเฉยๆ ถือว่าถูกกฎหมายไหม A ผิด เพราะทำงานต้องได้ค่าจ้าง B ถูก เพราะยังไม่ได้ตกลงจ้างงาน
โอ้โฮ ยากอยู่ครับ
<chuckles>
ตอบเลยกันนะครับ ข้อ <chuckles> ข้อ A ครับ
เฮ้ย ข้อ A
ครับ
ถูกต้องนะครับผม เย้ ข้อ A ผิด เพราะว่าทำงานต้องได้ค่าจ้าง เนื่องจากว่าอะไร โจทย์ที่พี่บอกน้องใหญ่ไป ทดลองงาน ถ้ามันมีคำว่าทดลองงานเนี่ย มันเข้าเป็นสัญญาจ้างแรงงานแหละ
อา
เพราะฟรีแลนซ์เองอ่ะ น้องใหญ่ก็บอก ทดลองแค่เหมือนเขาให้
1 วันใช่ครับ
test เสียงใช่ไหม 1 วันแค่นั้น แล้วถ้าไปกันได้ก็แค่จ้างต่อ
มันเหมือนเป็นการเสียเวลา
คือถ้าเป็นสัญญาจ้างแรงงานอ่ะ
ครับ
คือเขารับแล้วอ่ะ เข้ามาทดลองงานอ่ะ มันถือว่าทำงานแล้วไง
อืม
คือสัญญาจ้างแรงงานจะมีช่วงทดลองงานประมาณ 3 เดือน แล้วถ้าไปต่อกันไม่ได้ก็แค่เลิกจ้าง พอไม่ผ่านทดลองงาน แต่ว่าถ้าเป็นสัญญาจ้างแรงงานอ่ะ ก็ต้องจ่ายนะ
อืม
คือถ้าสัญญาจ้างแรงงานอ่ะ ก็จะมีข้อแม้ที่ยังไงนายจ้างก็ต้องจ่ายอ่ะ เป็นสัญญาต่างตอบแทนสัญญาจ้างแรงงาน
อ้อ
เมื่อลูกจ้างทำงาน นายจ้างก็มีหน้าที่จ่ายค่าจ้างให้
อืม
แต่ว่าฟรีแลนซ์อ่ะ อยู่ที่การตกลงกันเลย
ตกลง
ใช่
ผมอะอิเวนต์ใช่ไหมแต่ว่า
ค่ะ
เขาให้ผมมา test 3วันอย่างเงี้ย
โห
ผมควรได้ไหมก็ไม่
โอ้โห พี่ว่าอยู่ที่
ไม่ผิดไม่ถูก
มันอยู่ที่ตกลงกันแหละ
อาโอเคครับ
น้องใหญ่บอกโหพี่ ผมว่าวันเดียว ผมให้แค่วันเดียวเลย มันอยู่ที่เราอ่ะเรามีสิทธิ์ตัดสินใจไงคะ
อืม อือๆๆ
แต่ถ้าเขาจ้างน้องเป็นประจำเลยอ่ะ ตั้งใจจะจ้างน้องเป็นประจำ
อืม
แล้วก็อ่ะ ตกลงทำเป็นสัญญาจ้างแล้ว แล้วก็รับเข้ามาทดลองงานแหละ อันนี้3 วัน สมมุติ3 วันแล้วเขาอ้างว่าน้องใหญ่พี่ว่าเสียงน้องยังไม่เข้ากับพี่นะ พี่ไม่จ้างต่อ พี่ก็ไม่จ่ายด้วย เพราะว่าแค่ทดลองงาน
อืมๆ
นี่ไม่ได้ เนี่ยต้องจ่าย แต่ฟรีแลนซ์น่ะ อยู่ที่ตกลงใจกันเลย
อ๋อ
ว่าน้องใหญ่จะเอาไหม แต่พี่ว่า test 3 วันน้องก็คง
อืมใช่ครับ
เยอะไปเนาะ วันเดียวก็พอเนาะ
เอ๊ยเหมือนแบบเขาพูดตะล่อมไงเนี่ยมา test 3วันนะเดี๋ยวพี่อย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้นอะไรเงี้ยคนอื่นอาจจะใจอ่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบ นั่นแหละครับ
โอเค อย่าทำกับน้องอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าน้องร้องเพราะอยู่แล้วนะคะ
ครับ